ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้โดยจะมีผลกระทบตามภาคต่างๆดังนี้ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรและตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ ภาคกลางบริเวณจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณชายฝั่งของประเทศเมียนมาและมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยจะมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรและตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรัง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางห้าสิบแปดเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางยี่สิบหกเซนติเมตรและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลางเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตและกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที